สมัคคานัง ตโปสุโข ความเพียรของผู้พร้อมเพรียงกัน ให้เกิดสุข เสือผีเพราะป่าบก และป่ารกเพราะเสือยัง ดินเย็นเพราะหญ้าบัง และ หญ้ายังเพราะดินดี ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านผู้ฟัง ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติ จังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้าวันเสาร์นี้ มาพบกับอาตมาภาพ พระมหาอภิสิทธิตวันโนเหมือนเดิม ซึ่งเสาร์นี้ถือว่า เป็นเสาร์แรกของเดือนกรกฎาคม ก็เหลือเวลาอีก ยี่สิบ กว่าวันก็จะถึงวันสำคัญทางศาสนา คือวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ปีนี้นี่ หลายๆวัดทั่วประเทศ เท่าที่ทราบมาก็จำนวนพระภิกษุสามเณรนี่น้อยมาก น้อยจริงๆ ด้วยสาเหตุของสถานการณ์โรคโควิดที่แพร่ระบาด ทำให้คน บวชกันน้อยด้วย และอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของ ยุคสมัย ประเพณีนิยมหรือว่าศรัทธาความเชื่อที่มีความเปลี่ยนแปลงไปจากสมัยก่อน ว่าถ้าช่วง ก่อนเข้าพรรษาก็จะมีการบวชกันเยอะๆนะ บางที่บางถิ่นบางครั้งถึงขนาดว่าต้องจ้างกันบวช หมายถึงว่า คนที่เห็นความสำคัญของศาสนานะอาจจะเป็นผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชน ก็หาคนมาบวช เพื่อสืบทอดอายุพระศาสนา ไม่ต้องการให้วัดใกล้บ้านนั้นร้าง หรือว่าต้องการให้มีพระภิกษุอยู่จำพรรษา ครบถ้วนคือห้ารูป สำหรับ รับกฐินได้ทอดกฐินได้ นั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่ง แต่เหตุผลสำคัญก็คือว่า กิจกรรมกิจการทางพระพุทธศาสนาเนี่ย มันมีมากมีหลายอย่าง พระภิกษุก็มีความสามารถที่หลากหลายแตกต่างกันไป จะให้เก่งคนเดียวทำทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น ยิ่งมีภิกษุมากรูปมีความสามารถมาก มีความรู้คุณธรรมที่หลากหลายออกไปก็ เป็นกำลังพระศาสนาได้อย่างดีเยี่ยม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง อาศัยศรัทธาและก็ ความเพียรความเชื่อ ไม่ใช่ว่า บวชเพียงเพราะต้องการ <coughs> ให้มีจำนวน ให้มีปริมาณมาก แต่ขาดคุณภาพก็ไม่ได้ ต้องมี มีศรัทธาที่จริงใจ <coughs> ต้องการ ปฏิบัติตั้งใจดีด้วย ซึ่ง ปีนี้เนี่ย ที่บอกว่า ขาดแคลนพระภิกษุสามเณรมากเนี่ย ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอควนขนุนก็คือพระครูขันธยาภรณ์ เจ้าวาดวัดบ้านสวนตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุนนี่ ก็ได้ประกาศประชาสัมพันธ์เชิญชวน ญาติโยมโดยเฉพาะ โยมผู้ชายที่อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปที่ต้องการจะ เสียสละ เข้ามาบวชเพื่อสืบทอดอายุพระศาสนา จะสามเดือนหรือว่าบวชตลอดไปตามแต่กำลังศรัทธาตามแต่กำลังความเพียรก็ไม่ว่ากัน ซึ่งท่านบอกว่าปีนี้ก่อนเข้าพรรษาถ้ามีญาติโยม ท่านไหนสนใจบวช ก็เชิญมาสมัครบวชได้ที่วัดบ้านสวน ฟรีทุกอย่าง <laughs> บริขารฟรี พระที่มาสวด พระที่มา ทำพิธีกรรมสังฆกรรมก็ฟรี แต่ว่า อาหารสำหรับกับข้าวนี่ญาติพี่น้องก็คงจะนำมาช่วยกันนะถ้า ถ้าญาติหรือว่าลูกหลานคนไหนบวชแน่นอนว่าต้องมีคนมาทำบุญแน่ นะ วัดคงไม่ต้องหุงข้าวให้ <laughs> ไม่ต้องถึงกับหุงข้าวให้แต่ว่าบริขารนั้น ฟรีขอให้มีคนบวช ท่านก็ฝากประชาสัมพันธ์มาด้วย แต่สำคัญก็คือตัวผู้มุ่งอุปสมบทหรือว่าผู้บวชนั้นจะต้อง ผ่านเกณฑ์การตรวจประวัติบุคคล โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินี่ก็ นำ เลข เรี <coughs> ยกว่าเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ไปตรวจสอบประวัติ ว่ามี คดีความติดตัวหรือไม่หรือเกี่ยวข้องกับยาเสพติดให้โทษหรือไม่ ถ้าไม่มีพันธะผูกพันในเรื่องของ กฎหมายหรือว่า คดีอาญาอะไรต่างๆเป็นผู้บริสุทธิ์ก็สามารถที่จะ บวชอุทิศตน เพื่อพระพุทธศาสนาได้เป็นทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่น นี่ก็คือว่า เบื้องต้นนี้ก็ขอ บอกข่าวประชาสัมพันธ์กับท่านทั้งหลาย <coughs> ธรรมะวันนี้ก็จะมากล่าวต่อจากวันอาทิตย์ที่แล้ว วันอาทิตย์ที่แล้วนั้นพูดไปถึงการ พักผ่อนของพระพุทธเจ้าหรือ พระ ตถาคต การนอนหรือการพักผ่อน ท่านแบ่งประเภท ของการนอนไว้ สี่อย่าง การนอนของสิ่งมีชีวิตเนี่ย สัตว์ด้วยมนุษย์ด้วยมีสี่อย่าง ภิกษุทั้งหลาย การนอนมีสี่อย่าง คือการนอนอย่างเปรต การนอนอย่างคนบริโภคกาม การนอนอย่างสีหะ สีหะก็คือสิงโตราชสีห์ และการนอนอย่างตถาคต ภิกษุทั้งหลาย การนอนอย่างเปรตเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย โดยมาก พวกเปรตย่อมนอนหงาย นี่เรียกว่าการนอนอย่างเปรต ภิกษุทั้งหลาย การนอนอย่างคนบริโภคกามเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย โดยมากคนบริโภคกามย่อมนอนตะแคงโดยข้างเบื้องซ้าย นี่เรียกว่าการนอนอย่างคนบริโภคกาม ภิกษุทั้งหลาย การนอนอย่างสีหะเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย สีหะเป็นพญาสัตว์ ย่อมสำเร็จการนอนโดยข้างเบื้องขวา เท้าเหลื่อมเท้า สอดหางไว้ที่ระหว่างแห่งขา สีหะนั้นครั้นตื่นขึ้น ย่อมจะเงื้อกายตอนหน้าขึ้นสังเกตกายตอนท้าย ถ้าเห็นความดิ้นเคลื่อนที่ของกาย ในขณะหลับ ย่อมมีความเสียใจในเพราะข้อนั้น ถ้าไม่เห็นย่อมมีความดีใจ นี้เรียกว่าการนอนอย่างสีหะ การนอนอย่างสีหะนี้ให้เรานึกเปรียบเทียบอย่างนี้ท่านผู้ฟัง เหมือนว่าถ้าเรานอนแล้วตื่นขึ้นมาที่นอนม่อน ไปคนละทิศคนละทางที่นอนยับยุยี่ แสดงว่าไม่มีสติในการนอน การนอนประเภทนี้ก็คนที่ว่าบำเพ็ญความเพียรประเภทนี้ก็เสียใจ แต่จะนอนแล้ว ม่อนเรียบที่นอนเรียบแสดงว่านอนอย่างมีสติ <coughs> ภิกษุทั้งหลาย การนอนอย่างตถาคตเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย การนอนอย่างตถาคตคือภิกษุในศาสนานี้ เพราะสงัดแล้วจากกามทั้งหลาย สงัดแล้วจากอกุศลธรรมทั้งหลาย ย่อมเข้าถึงฌานที่หนึ่ง ซึ่งมีวิตกวิจาร มีปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เพราะวิตกวิจารรำงับไป เธอเข้าถึงฌานที่สอง อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิ เป็นธรรมที่เป็นเอกผุดมีขึ้น ไม่มีวิตกวิจาร มีแต่ปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่ เพราะปีติจางหายไป เธอเป็นผู้เพ่งเฉยอยู่ได้ มีสติ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม และได้เสวยสุขด้วยกาย เข้าถึงฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลาย กล่าวสรรเสริญผู้ได้บรรลุว่า เป็นผู้เฉยอยู่ได้ มีสติอยู่เป็นสุข และเพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไป แห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน เธอเข้าถึงฌานที่สี่ อันไม่ทุกข์และไม่สุข แต่มีสติอันบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ นี้เรียกว่าการนอนอย่างตถาคต สรุปง่ายๆก็คือการนอนอย่าง สำรวมกายทำจิตเข้าถึงฌานขั้นต่างๆ มีคำถามว่า พระพุทธเจ้านี่โดยมากทรงอยู่ด้วยอิริยาบถอย่างไร เรื่องนี้นี่ ปริพาชกลัทธิศาสนาอื่นหรือว่าเดียรถีนี่ก็เคยตั้งคำถามเหมือนกัน พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ถ้าพวกปริพาชกเดียรถีลัทธิอื่น จะพึงถามเธอทั้งหลายอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุ พระสมณโคดม ทรงอยู่จำพรรษาส่วนมาก ด้วยวิหารธรรมไหนเล่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อพวกเธอถูกถามอย่างนี้แล้ว พึงตอบแก่พวกปริพาชกเดียรถีลัทธิอื่นเหล่านั้น อย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอยู่ตลอดพรรษากาลเป็นอันมาก ด้วยวิหารธรรม คืออานาปานสติสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ เราเป็นผู้มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น เราจะเป็นผู้มองเห็นความสลัดคืนหายใจออก นี่กล่าวโดยย่อท่านฟัง <coughs> สรุปก็คือ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใครผู้ใดจะกล่าวสิ่งใดให้ถูกต้องชอบธรรม ว่าเป็นอริยวิหารก็ดี ว่าเป็นพรหมวิหารก็ดี ว่าเป็นตถาคตวิหารก็ดี ขอพึงกล่าวอานาปานสติสมาธินี้แหละ ว่าเป็นอริยวิหาร ว่าเป็นพรหมวิหาร ว่าเป็นตถาคตวิหาร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่าใดยังเป็นเสขะ ยังไม่รู้ถึงธรรมที่ต้องประสงค์แห่งใจ ปรารถนาอยู่ซึ่งโยคะเขมธรรม อันไม่มีอะไรยิ่งกว่า ภิกษุเหล่านั้น เมื่อเจริญแล้ว ทำให้มากแล้วซึ่งอานาปานสติสมาธิ ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ส่วนภิกษุทั้งหลายเหล่าใดเป็นอรหันต์ สิ้นอาสวะแล้ว มีพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว มีสิ่งที่ต้องทำอันตนทำสำเร็จแล้ว มีภาระอันปลงลงแล้ว มีประโยชน์อันตนลุถึงแล้ว มีสัญโยชน์ในภพทั้งหลายสิ้นรอบแล้ว เป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นเมื่อเจริญ ทำให้มากแล้วซึ่งอานาปานสติสมาธิ ย่อมเป็นสุขวิหารในทิฏฐธรรมนี้ด้วย เพื่อความสมบูรณ์แห่งสติสัมปชัญญะด้วย ภิกษุทั้งหลายฉะนั้น เมื่อใครจะกล่าวสิ่งใดให้ถูกต้องชอบธรรม ว่าเป็นอริยวิหารก็ดี ว่าเป็นพรหมวิหารก็ดี ว่าเป็นตถาคตวิหารก็ดี เขาพึงกล่าวอานาปานสติสมาธินี้แหละ ว่าเป็นอริยวิหาร ว่าเป็นพรหมวิหาร ว่าเป็นตถาคตวิหาร คือการ <coughs> การอยู่ คุณธรรมของพระพุทธเจ้า คืออานาปานสติ แล้วพระพุทธองค์ก็ไม่มีใครที่จะคัดค้านหรือทักท้วงได้ อย่างที่กล่าวว่าภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นผู้ที่ใครไม่อาจท้วงติงได้ด้วยธรรมสามอย่าง สามอย่างคือ ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตมีธรรมอันตนกล่าวไว้ดีแล้ว ในธรรมนั้นๆ ตถาคตไม่มองเห็นวี่แววช่องทาง ที่จะมีว่า สมณะหรือพราหมณ์ เทพมารพรหม หรือใครๆในโลกจักท้วงติงเราได้ด้วยเหตุผลว่า ท่านไม่ใช่ผู้เป็นธรรม อันตนกล่าวไว้ดีแล้วเพราะเหตุเช่นนั้นเช่นนั้น ภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาเครื่องทำผู้ปฏิบัติให้ถึงพระนิพพาน เป็นสิ่งที่เราบัญญัติไว้ดีแล้วแก่สาวกทั้งหลาย โดยอาการที่สาวกทั้งหลายของเราปฏิบัติแล้ว ย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในธรรมอันตนเห็นแล้วนี่เอง เข้าถึงวิมุตตินั้นแล้วแลอยู่ ในปฏิปทานั้นๆ ตถาคตไม่มองเห็นวี่แววช่องทาง ที่จะมีว่าสมณะหรือพราหมณ์เทพมารพรหม หรือใครๆในโลก จักท้วงติงเราได้ด้วยเหตุผลว่า ปฏิปทาเครื่องทำผู้ปฏิบัติให้ถึงพระนิพพาน เป็นสิ่งที่ท่านบัญญัติไว้ดีแล้วแก่สาวกทั้งหลาย โดยอาการที่สาวกทั้งหลายของเรา ปฏิบัติแล้วย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในธรรมอันตนเห็นแล้วนี่เอง เข้าถึงวิมุตติแล้ว แล้วแลอยู่ ก็หาไม่ ภิกษุทั้งหลายสาวกบริษัทของเรานับด้วยร้อยเป็นอเนก ที่ได้ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติในข้อนั้น เราไม่มองเห็นวี่แววช่องทางที่จะมีว่าสมณะหรือพราหมณ์เทพมารพรหม หรือใครๆในโลกจะท้วงติงเราได้ด้วยเหตุผลว่า สาวกบริษัทของเรา หรือว่าสาวกบริษัทของท่านมีนับด้วยร้อยเป็นอเนกก็หาไม่ได้ที่ได้ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเรามองไม่เห็นวี่แววช่องทางนั้น ก็เป็นผู้เข้าถึงความเกษม ไม่กลัว เป็นผู้ถึงความกล้าหาญ นี้แหละเป็นสิ่งที่ใครไม่อาจท้วงติงตถาคตได้สามอย่าง นะ ก็คือ <coughs> พระพุทธเจ้านั้นมีธรรมที่กล่าวไว้ดีแล้วชอบแล้วถูกแล้ว แล้วก็ สาวกบริษัทก็สามารถบรรลุธรรมเป็นสักขีพยานได้ เข้าถึงชอบแล้ว จึงไม่มีใครที่ไหนมาท้วงติงหรือคัดค้าน แต่บางครั้งนี่คนก็ยังรุกรานอยู่เรื่อยนะรุกรานก็คือ มันในลักษณะของ โจมตีบ้างกล่าวร้ายตรงๆบ้าง ขอยกตัวอย่าง ปริพาชกคือนักบวชนอกศาสนานอกศาสนาคนหนึ่งชื่อ สารพะ สารพะนี่เคยบวชในพุทธศาสนาแต่ว่าภายหลัง ลาสิกขาแล้วก็ไปเข้าศาสนาอื่น ญาติโยมสาธุชนนี่เคยได้ฟังเรื่องที่ก็บอกว่าชายสามโบสถ์ <coughs> เรื่องนี้เนี่ยอาตมาจำได้ว่าเคยคุยกับท่านอาจารย์พระครูศาสนกิจจาธรแล้วก็ โยม ที่เดินทางไปหาดใหญ่ด้วยกันครั้งหนึ่ง ถามคุยกันเรื่องชายสามโบสถ์ ก็ถามว่า โยมหนุ่มคุยกับโยมหนุ่มเจ้าของบริษัทโตโยต้า ถามว่าโยมหนุ่มเข้าใจคำว่าชายสามโบสถ์ไหม ก็โยมหนุ่มก็เข้าใจได้ถูก แต่คำว่าชายสามโบสถ์นี่บางคนก็ตีความหมายออกไปเป็นสองแง่นะ บางคนมองว่าชายสามโบสถ์ก็คือ ผู้ชายที่บวชศึกบวชศึกบวชศึกสามครั้ง แต่อีกความหมายหนึ่งนี่เขาตีความหมายก็คือชายสามโบสถ์ คือบุคคลที่ นับถือสามศาสนาหรือว่าหลายศาสนา เป็นคนโลเลไม่แน่นอน เดี๋ยวเข้า นับถือศาสนาพุทธ แล้วไปเข้าศาสนาคริสต์ออกจากคริสต์ไปอิสลามออกจากอิสลามก็ไปอินดูอะไรเงี้ย นี่ก็ชายสามโบสถ์คือไม่มั่นคง อย่างปริพาชกชื่อสารพะนี่ก็เช่นกัน ลักษณะชายสามโบสถ์ คือปริพาชกนี่เคยบวชที่บอกแล้วนะเดินทำวินัย แล้วก็ไปประกาศว่า ตนนี่รู้ทั่วถึงธรรมวินัยของพวกสมณศักยบุตร ไม่เห็นดีอะไร พอไม่ดีก็เลยสึกเสียจากมาเสีย ครั้นความนี้ทราบถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ก็ได้เสด็จไปสู่ที่อยู่ของปริพาชกพวกนั้น และสนทนากันในท่ามกลางที่ประชุม ทรงถามเฉพาะสารพะปริพาชก ให้บรรยายออกไปว่า ธรรมวินัยของพวกสมณสักยบุตรนั้นเป็นอย่างไร <coughs> นะ ที่สารพะกล่าวว่ารู้หมดเนี่ยรู้อย่างไร สารพะ ได้ยินว่าท่านกล่าวดังนี้จริงหรือว่า ธรรมของพวกสมณสักยบุตรนั้น เรารู้ทั่วถึงแล้ว เพราะรู้ทั่วถึงนั้นนั่นเอง จึงมาหลีกออกมาจากธรรมวินัยนั้น สารพะ ท่านจงพูดไปเถิดว่า ท่านรู้ทั่วถึงธรรมของพวกสมณสักยบุตรอย่างไร ถ้าท่านพูดไม่ครบถ้วน เราจะช่วยพูดเติมให้ครบถ้วน ถ้าคำพูดของท่านครบถ้วนถูกต้องแล้วดีแล้ว เราก็จะอนุโมทนา ในขณะนั้นเนี่ย สารพะก็นิ่ง ไม่มีคำตอบใดๆ พระพุทธเจ้าจึงตรัสถามอีกเป็นครั้งที่สาม สารพะ ท่านจงพูดเถิด ธรรมวินัยของพวกสมณสักยบุตรนั้น เราเป็นผู้บัญญัติเอง เราย่อมรู้ดี ถ้าท่านพูดไม่บริบูรณ์ เราจะช่วยพูดเติมให้บริบูรณ์ ถ้าท่านพูดได้บริบูรณ์แล้วเราก็จะอนุโมทนา มาถึงตรงนี้เนี่ยสารพะก็ยังนิ่งไม่มีคำตอบ ในที่สุดพวกปริพาชกด้วยกันก็ช่วยกัน พูด พูดให้สารพะ ปริพาชกตอบ สารพะก็ยังคงนิ่งตามเดิม เพราะว่า ไม่มีอะไรจะมาพูดเพราะ มันไม่รู้จริง ปริพาชกทั้งหลายถ้าผู้ใดกล่าวหาเราว่า ท่านอวดว่าท่านได้เป็นสัมมาสัมพุทธะ แต่ธรรมเหล่านั้นท่านยังไม่รู้เลย เราก็จะซักไซ้สอบถามไล่เลียงเขาให้เป็นอย่างดี เขานั้นครั้นถูกเราซักไซ้สอบถามไล่เลียงเป็นอย่างดีแล้ว ย่อมหมดหนทาง ย่อมเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากจะตกอยู่ในฐานะลำบากสามประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือตอบทะเลถลายออกนอกลู่นอกทางบ้าง หรือแสดงความขุ่นเคืองโกรธแค้น น้อยอกน้อยใจให้ปรากฏบ้าง หรือต้องนั่งนิ่งอึ้ง หมดเสียงเก้อเขินคอตกก้มหน้าซบเซา ไม่มีคำพูดหลุดออกมาได้เหมือนอย่างสารพระปริพาชกบ้าง อันนี้คือ คนที่จะ ตอบถ้าเกิดเราไม่รู้จริงแล้วไปกล่าวหาพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าบอกว่าให้ให้พูดมาตามที่มีความเห็นอย่างไรพูดมา บุคคลประเภท ปัจจุบันนี้ก็เดี๋ยวก็ว่าแต้ <laughs> ที่คนที่สังคมโซเชียลก็พูดว่าเออแต้จะนั่งลอกเลย คือคนที่ พูดทะเลถลายไปเรื่อยเอาเอาเอาตัวรอดไปแต่ว่าฟังไม่ขึ้น ไปข้างๆคูๆหรือภัยน้ำขุ่นๆแถไปเรื่อยนี่กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองก็ พอถูกถาม ก็ไม่พอใจแสดงอาการโกรธเกรี้ยวออกมา โกรธแค้นน้อยอกน้อยใจบ้างแสดง อาการ ออกอาการให้ปรากฏ <laughs> ที่เขาบอกยุคนี้นะเก็บอาการไม่อยู่ <laughs> เก็บอาการไม่อยู่ นี่พวกที่สอง ส่วนกลุ่มที่สามนี่ก็คือ อัดอั้นตันใจคับแค้นใจตัวเองพูดไม่ออกเลยนั่งนิ่งสงบอย่างเดียว ไม่ปริปากเลย คอตก ซบเซา นะ อีกบุคคลหนึ่งที่มีชื่อที่เรารู้จักกันเวลาพระสวดบท <coughs> ต่อจากเชยนโต <coughs> คือบทพาหุง ชื่อของสัจจกนิครน มีอยู่ในบทพาหุงนะ สัจจกนิครนนี่ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาควันนี้ว่า ท่านพระโคดมแนะนำพวกสาวกอย่างไร และคำสั่งสอนของท่านพระโคดมนั้นมีส่วนอย่างไรที่เป็นไป มากที่สุดในพวกสาวก แต่จริงๆแล้วเนี่ย สัจจกนิครนนี่มีอีกชื่อหนึ่งนะ ชื่ออคิเวสนะ แล้วพระพุทธเจ้าเวลาตรัสกับสัจจกนิครนก็ทรงใช้ชื่อว่าอคิเวสนะ อคิเวสนะ เราแนะนำสาวกทั้งหลายอย่างนี้ และคำสั่งสอนของเรามีส่วนอย่างนี้ ที่เป็นไปมากในสาวกทั้งหลายว่า รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง รูปไม่ใช่ตน เวทนาไม่ใช่ตน สังขารทั้งปวงไม่ใช่ตน ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตน หาคิเวสนะ เราแนะนำสาวกทั้งหลายอย่างนี้ และคำสั่งสอนของเรามีส่วนอย่างนี้ ที่เป็นไปมากในสาวกทั้งหลาย สัจจกนิครนก็ทูลว่าท่านพระโคดม ขออุปมาจงแจ่มแจ้งแก่ข้าพเจ้า คือหมายความว่า ไอ้พระโคดมพูดให้ไอ้ชัดเจนกว่านี้สิ พระพุทธเจ้าจึงตรัสต่อไปว่า หาคิเวสนะ อุปมานั้นจงแจ่มแจ้งแก่ท่านเถิด คือไอ้ทางนั้นก็ตั้งใจฟังนะ อาคิเวสนะก็ พูดว่า ท่านพระโคดม เหมือนพืชพันธุ์ไม้เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ที่ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ พืชพันธุ์เหล่านั้นทั้งหมดต้องอาศัยแผ่นดิน ตั้งในแผ่นดิน จึงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ หรือเหมือนการงานอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ต้องทำด้วยกำลังอันบุคคลทำอยู่ การงานเหล่านั้นทั้งหมดบุคคลต้องอาศัยแผ่นดิน ต้องตั้งอยู่บนแผ่นดินจึงทำกันได้ฉันใด บุรุษบุคคล มีรูปเป็นต้น มีเวทนาที่เป็นตน มีสัญญาเป็นตน มีสังขารวิญญาณ ตั้งอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ จึงได้ประสบผลบุญผลบาปฉะนั้น แล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า หาคิเวสนะ ข้อนั้นท่านกล่าวอย่างนี้ว่า รูปเป็นตนของเรา เวทนาเป็นตนของเรา สัญญาเป็นตนของเรา สังขารทั้งหลายเป็นตนของเรา วิญญาณเป็นตนของเราดังนี้มิใช่หรือ อัคคิเวสนะจึงกราบทูลว่าท่านพระโคดม ข้าพเจ้ากล่าวอย่างนั้น ประชุมชนเป็นอันมากก็กล่าวอย่างนั้น อัคคิเวสนะก็พูดว่า คนอื่นก็ก็คิดเหมือนข้าพเจ้าคิดไงก็กระเลกแบบนี้แหละว่ารูปเป็นของเราเป็นตัวตนของเราเป็นอย่างอื่นแบบหรือไม่ใช่หรือ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าอัคคิเวสนะ ประชุมชนเป็นอันมากนั้นจะทำแก่อะไรแก่ท่าน คือพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ต้องไปอ้างถึงคนอื่นนะ <laughs> นี่เราเล่นกันอยู่สองคนนี้ เราเราพูดกันอยู่สองคน ไม่เกี่ยวความคิดของคนอื่น <coughs> หากคิเวสนะเชิญท่านยืนยันถ้อยคำของท่านเถิด ท่านพระโคดม เป็นความจริง ข้าพเจ้ากล่าวอย่างนี้ รูปเป็นตนของเรา เวทนาเป็นตนของเรา สัญญาเป็นตนของเรา สังขารทั้งหลายเป็นตนของเรา วิญญาณเป็นตนของเราดังนี้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า หากคิเวสนะ ถ้าอย่างนั้น เราจะสอบถามท่านในข้อนี้แหละ ท่านควรเห็นอย่างไร ท่านพึงแก้ไขอย่างนั้น หากคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร อำนาจของพระราชามหากษัตริย์ ผู้ได้มุรธาภิเษกแล้ว เช่นพระเจ้าปเสนทิโกศล หรือพระเจ้าอชาตศัตรูเวเทหิบุตรแห่งมคธ อาจฆ่าคนที่ควรฆ่า ริบทรัพย์คนที่ควรริบทรัพย์ นิรเทศคนที่ควรนิรเทศ พึงให้เป็นไปได้ในพระราชอาณาเขตของพระองค์มิใช่หรือ อาคิเวสนะก็กราบทูลว่า ท่านพระโคดม อำนาจของพระราชามหากษัตริย์ผู้ได้มุรธาภิเษกแล้วเช่นพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าอาชาตศัตรูเวเทหิบุตรแห่งมคธ อาจฆ่าคนที่ควรฆ่า ริบทรัพย์คนที่ควรริบทรัพย์ นิรเทศคนที่ควรนิรเทศ พึงให้เป็นไปได้ในพระราชอาณาเขตของพระองค์ แม้แต่อำนาจของหมู่คณะเหล่านี้ คือวัชชีมัลละ อาจฆ่าคนที่ควรฆ่า ริบทรัพย์คนที่ควรริบทรัพย์ นิรเทศคนที่ควรนิรเทศ ยังเป็นไปได้ในแว่นแคว้นในแว่นแคว้นของตนของตน เหตุไรเล่าอำนาจเหล่านั้นของพระราชามหากษัตริย์ผู้ได้มุรธาภิเษกแล้วเช่นพระเจ้าปเสนทิโกศล หรือพระเจ้าอาชาตศัตรูเวเทหิบุตรแห่งมคธ จะให้เป็นไปไม่ได้เล่า อำนาจเช่นนั้นของพระราชามหากษัตริย์ผู้ได้มุรธาภิเษกแล้วนั้นต้องเป็นไปได้ด้วย และควรจะเป็นไปได้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าอาคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร ข้อที่ท่านกล่าวว่ารูปเป็นตนของเรา อำนาจของท่านเป็นไปในรูปนั้นว่ารูปของเราจงเป็นอย่างนั้นเถิดอย่าได้เป็นอย่างนี้เลยดังนี้หรือ นะ พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้ารูปเป็นของเราจริงนี่เราต้องสั่งได้ อย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตาย อย่าติดโควิด <laughs> อย่าอ้วนอย่าผอม อย่าอะไรต่างๆนี่เราต้องบังคับได้ เมื่อพระพระพุทธเจ้าตรัสถึงนี้เนี่ย สัจจกนิครนก็ได้นิ่ง พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสถามอีกเป็นครั้งที่สอง สัจจกนิครนก็ยังคง นิ่งอีก พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสกับสัจจกนิครนต่อไปว่าอาคิเวสนะ การบัดนี้ท่านจงแก้ ไม่ใช่การที่ท่านควรนิ่ง อาคิเวสนะ ผู้ใดอันตถาคตถามปัญหา ที่ชอบแก่เหตุแล้วถึงสามครั้ง มิได้แก้ศีรษะของผู้นั้นจะแตกออกเป็นเจ็ดเสียงในที่นั้น นะ พระพุทธเจ้าก็เตือนว่าให้ตอบ แต่อัคคิเวสนะก็ ตอบไม่ได้เพราะมันขัดแย้งกับความจริงนั่นเอง <laughs> โอ้ท่านผู้ฟังกำลังถึง ถึงพลิกถึงขิงตอนสำคัญเลยเรื่องนี้เนี่ย ถ้าเป็นละคร <laughs> หรือว่าเป็นภาพยนตร์เนี่ยถึงตอนที่ เรียกว่า บูแอคชั่น <laughs> พระพุทธเจ้ากำลังโต้ตอบอัคคิเวสนะก็กำลัง เดือดร้อน แต่ว่าเวลาหมดแล้วเวลาหมดหมดเวลา เอาเป็นว่ามาติดตามตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้ สุดท้ายนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายอบรมสั่งสมมา ขอจงประทานพรให้ท่านทั้งหลาย มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการเจริญพร